สวัสดีครับพวกผมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ชั้นปีที่สี่นะครับ สาขา เทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้าเราจะมาแนะนำเครื่องหั่นผักอเนกประสงค์กึ่งอัตโนมัตินะครับ มา ดูกันเลยนะครับนะครับ ตัวเครื่องของเราก็จะมีประกอบไปด้วย สายพานนะครับชุดสายพานลำเลียงผักเข้าไป หาใบมีดนะครับ แล้วมีชุดกดทับผักไม่ให้ผัก แบบออกไปจากตรงนี้นะครับให้สับได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ใบมีดนะครับ ใบมีดทำ ใบมีดทำงานโดยมอเตอร์ครับ แล้วก็มีข้อเบี่ยงตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สายพานตัวนี้ก็ทำงานด้วยมอเตอร์อีกตัวหนึ่งครับ มีมอเตอร์หนึ่งแรงม้าแล้วก็หนึ่งส่วนสามแรงม้านะครับ ก็ลักษณะการทำงานนะครับ เอาใส่ผักมานะครับ แล้วก็สายพานลำเลียงมาถึงตรงนี้นะครับลูกกดทับ แล้วก็ใบมีดสับผักตรงนี้ก็เป็นที่ผักออกนะครับมีพื้นที่กันผักกระเด็นนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นตู้ control นะครับ ภายในก็จะมีวงจรควบคุม มอเตอร์กระแสสลับสองตัวนะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์ แล้วก็มี magnetic นะครับ การทำงานของเครื่อง การทำงานของเครื่องนะครับ ขั้นแรกเราก็จะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ไฟสีแดงก็จะติดนะครับ ต่อไปให้เราทำการ กดปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดการใช้งาน เสร็จแล้วก็หมุน volume นะครับ อันนี้เป็น volume ของ สายพานนะครับ อันนี้เป็น volume ของตัวใบมีดนะครับ เราจะไปดูการทำงานของเครื่องครับ
Go.
หนึ่งสอง
ผมผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ นี่เป็นการการทำงานนะครับ อันนี้คือขนาดขนาดเล็ก ตอนแรกหั่นมาได้ส่วนแล้วก็เอาชิ้นชิ้นให้